ล่ะ
กดยัง
ไปกันเลยสิวะ
ครับ สวัสดีครับพบกับรายการ KeAn GameMer นะครับ รับเป็นผู้บรรยายนะครับผม มาอยู่กับแอมแอมอะไรแอม Zero นะฮะ ก็ตั้งฉายาให้เขาไปเลยครับ แบบซุยๆเอานะฮะ แล้วตัวที่แอมเล่นครับเป็นตัวอะไรฮะ
ดินิลี่ครับ
อาทิเนลี่นะครับผมเราก็มาดู อะไรนะฮีโร่ของข้างต่างๆครับ ของข้างทีเนลี่ก็มี วาเดนนะครับ แล้วก็วูดแวก แล้วก็ชื่ออะไรวะแอมไอตัว ไฟฟ้าน่ะ
เตอร์ครับ
ด็อกเตอร์มันชื่อด็อกเตอร์ แล้วไอตัวเนี่ยน้ำแข็งอ่ะ
โดเนียครับ
อาโรเนียนะครับทางด้านของ โคนอสนะครับหลุดไปแล้วนะฮะทางด้านของโคนอสหลุดไปแล้วนะครับ มีสวิเบตนะฮะ มูนควีนสเกลนะฮะแล้วก็ ตัวอะไรอีกก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ กบเหรอ กบนะ
โฮลิวอล์ก
อ๋อคุณแบบไม่วอก นะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีการคิวเกิดขึ้นนะ เอาแล้วครับบ้านของ กบนะช็อตของเรียกกบแล้วกันนะง่ายๆนะฮะ อ๋อของด้านของ อ้าวยิงอ้าวโดนมูลนะครับเต็มๆเลยนะ ยังฟาร์มอยู่ตอนนี้อ้าวมันวิ่งเข้ามาตอดอีกแล้วนะดูกบนะ จะไหวหรือเปล่า ทางด้านนู้นหยุดชั่วคราวอีกแล้วนะ ดูทางของโคนอสยังไม่มานะครับ จะมาหรือเปล่า หยุดไปแล้วนะฮะ หยุดไปแล้วเดี๋ยว
เช็คไอเทมครับ
เชเทมนะของสวิเบตนะได้ออก
โล่ครับกัดไม้
โลบ็อกนะ กัดไม้นะครับ
ยาแดงหนึ่งขวด
ดา ยาแดงนะฮะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะ
ต่างหูครับ
อ๋อตั้งหูเรียกตั้งหูแล้วฮะ
ครับ
ได้ของกบนะ ได้ออก
กัดไม้ครับ
หรือเหมือน กัดไม้แล้วก็จะออกเหมือนไอเทมลีนะเหมือนจะออกลีนะฮะ
แหวนรีมานา
แล้วก็ทางด้านมูลนะครับ
บัตรชาลีครับกับมานาหนึ่งขวด
อ๋อโอเคครับ แล้วก็สเกลนะครับเหมือนกับโลบ็อกนะฮะรองเท้า แล้วก็
แล้วก็ปีกครับ
กัดไม้ครับ
แล้วก็ต่างหู
กินไปแล้วด้วยนะฮะ
3 อัน
โอเค นะครับ รอ อะไรจะเริ่มเกมใหม่เลยนะฮะ โอ้โห นะโคนอสไม่เข้ามาถึงจะเริ่มเกมใหม่เลยนะครับ ทีเดียวเชียวนะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
โอเค
จะรออะไรกันล่ะ
โอเคครับ โคนอสได้มาแล้วนะฮะ
ไปกันเลยสิวะ
เอายังไงครับ มูลแหลมออกมาอย่างนี้
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็ง
เฟิร์สครับ
เรียบร้อยนะครับ ทางด้านวาเดน first ไปแล้วนะฮะ มูนควีน โอ้โห มูนเรา มึนๆอยู่นะครับ การหยุดเวลาเลิก <laughs> ยังมึนๆอยู่นะ ยังไปทางด้านไม่ถูกกับทางฐานตัวเองไม่ถูกนะครับมันเดินมา มึนอยู่ครับ ได้ฟาร์มยังฟาร์มกันอยู่ครับยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้ ก็ดูไปก่อนเรื่อยๆเนี่ย ทางด้านวาเดนก็วางหวานไว้ตรงลุ้นแล้วก็ ตรงรูนแล้วตรงฐานตรงริมเนี่ยนิดหนึ่งนะฮะเผื่อกันด้านนู้น skill มาหรือเปล่าโอ้ skill ตอดอย่างเดียวนะทางด้านกบเรา เอาแล้ววางหวานเอ้าเห็นครับกบเห็นนะแต่ยิงไม่ทันนะ เอาสวิเบตเดินมาติดหวานนะยังไง จะเอาไหมไม่เอานะฮะ สวิเบตจะเดินมาแบบแก้หวานแต่ว่าไม่ถัดไม่ได้นะ เอาแล้ววางหวานไปอีกหนึ่งทีนะ แล้วยังไงปล่อยหมาไป อ๋อปล่อยหมาเอาใบโอ้เรียบร้อยครับรีชั่นศูนย์ไปเลยนะ อันนี้ด้านนี้ยัง ฟาร์มกันอยู่นะครับ มาดูกันท่านแอมกันดีกว่าเนี่ย ยังไงยิง skill 2ทักทายนะทักทายนะครับเอาวาเดนจะปล่อยมาเอา ล่อ creep มาติดหวานซะงั้นนะครับทางด้านของด็อกเตอร์เรา ยังฟาร์มกันอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่มีใครแหลมนะ อาร์ทิเลี่จะแหลมเอานะในทีรี่ทางด้านแอมเรานะแอม Zero เราเนี่ย อ๋อแหลมไปโชว์นะเราไม่กลัวเป็นแสดงถึงว่าไม่กลัวนะ โอ้โหทางด้านนู้นก็ไม่มีใครกล้าแหลมออกมานะ ยังฟาร์มกันอยู่ตอนนี้ทางด้านของ เรลี่ได้ไปครับ1สกอร์1-0นะตอนนี้ การต่อไปนะ ยังครับยังไม่มีครับยังไม่มีการคิวอะไรกันยังไม่มีการบวกกันนะครับเกิดขึ้น เอายังไงครับยิงไปแล้วทีรี่ยิงต่อไปยังไงเข้าไหมเข้าไหมโอ้โห ทางด้านด็อกเตอร์เข้าไปแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอาไปวางหวานเฉยๆนะ วาเดนเล่นนะ ไงครับด้านของทีรี่ออกรองเท้านะแล้วที่กัดไม้เนี่ย
โดนตอดบ่อยเหลือเกินเริ่มไม่ไหวแล้วครับ
โดนทางด้านของกบตอดนะยังไม่มีใครแหลมนะ ด้านของ ด็อกเตอร์เราก็ใกล้จะตายเหมือนกันนะก็ เอายังไง ทางด้านของบูทแบ็กแหลมไปสวิเบตยังไงครับเรียบร้อยครับโดน stun แล้วสวิเบตปั่นมาจะรอดไหมสวิเบต ปั่นมาปั่นมาเอาทีนี้ยิงไปติดทิปอ้าวได้ไปครับทางด้านของ มันชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
อโลเนียครับ
อาโลเนียนะฮะประจำอ้าวปักหวานดูครับ ปักหวานดูหวานของวาเดนเนี่ยอโลเดียได้ไปนะครับเป็น2-0แล้วสกอร์ตอนนี้นะยังครับตอนนี้ก็เกือบได้อยู่นะ เอาเสร็จ โคนอสไปนะมายังไงก็ไม่รู้กระโดดมาเอาทีลี่ยิงมั่วไปนะ ไม่รู้โดนหรือเปล่าอ้าวมูนสตันนะครับ อย่างครับอ้าวทางด้านของ ฝั่งนู้นนะได้ไปแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ โคนอสเก็บไป เอาบูทแบกจะตายยังไงครับโคนอสโดดมาติดวานของวาเดนแล้วอีทีนี้ยิงครับยิงชาร์จไปโลเนียได้ไปนะครับ โอ้โห เรียกว่าโดดโง่ๆนะครับอย่างนี้ โดดมาติดหวานวาเดนนะ แล้วตอนนี้ครับ โคนอสเรากำลังเล็งตัวไหนอยู่หรือเปล่ามายืนตรงนี้ เล็งเหรอนี่ทีนี้หรอกเล็งเหรอยิงซะ นะฮะ โคนอสยังไงแรงบูทแวกหรือเปล่าบูทแวกอัดเลือดน้อยครับแหลมมามูนสตันแล้วเรียบร้อยนั่นไง วาเดน ปล่อยหมาไปแล้วตามด้วยด็อกเตอร์อันติไปแล้วครับทีลี่เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเลยนะฮะ จังหวะของทีลี่ยิงอันติไปพอดีนะฮะ อ้าว หรือเหมือนว่าทางด้านนู้นจะปักหวานแล้วนะฮะ วาเดนเราวางหวานไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้อ้าววูดแวกวิ่งไปอ๋อไม่เอานะฮะไปกันลูนเฉยๆนะครับเอ้าโดนนะทีลี่โดนแล้วยังไงโคนอสโดดมาตีไงทีลี่ไหวไหมโอ้โห
เหี้ยโอ้โห
จะโดนสวิปเบ
โวยเอ้ย
ดเอาไงยังไงครับโอ้โหวิ่งมาใส่ยังไงโอ้ทีลี่จะได้ไหมครับตามแล้วฮะ
โลเนียม
ตัวไหนดักบูทแวกดักหน้าครับยังไง ทีลี่โอ้โหยิงไม่ถึงนะครับโอ้โห ครับมีการบ่นกันเกิดขึ้นนะครับ โอ้โห
โลเนียมึงปล่อยให้เพื่อนมันก็ได้
เป็นไงครับโลเนียนะครับผม อย่างนี้ครับมีการเกิดศึกใน
ไหวครับอย่างนี้สู้ได้ครับ เล่นอย่างเงี้ยเมื่อกี้ครับ
อ๋อเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคเอ้ามีประเด็นเกิดขึ้นครับโคนอสโดดมาบูทแวกเอ้า ยังไงสเกลเราโดนซีรีส์ยิง ยังไงฮะ เราเรียกว่าศาสตร์มั่วครับหายไปแล้วนะฮะไม่เจอเลยตอนนี้ ยังไง ปักหวานนะฮะ เอาสกอร์เท่ากันแล้วตอนนี้นะครับ13-13แล้วนะครับ นี่ลี่จะอัพเป็น skill อะไร skill 2นะครับ ตอนนี้เอาให้เน้นนะ2ก็2 2 2นะเอามูลเรา stun เล่นนะฮะมูลเรา เอาทางนั้นกบเราตอดอย่างเดียวเลยนะ
skill เขาแรงมากครับ
อ๋อ ยังไงฮะสเกลเราจะตีหวานนะฮะอ๋อแต่ไม่ได้นะฮะเอา อ๋อนี่เห็นหวานไปสักครู่หนึ่งโคนอสเรารอจะโดดใส่แน่ๆเลยฮะดูยืนกันเป็นกลุ่มเลย3 คนนะเมื่อกี้นี้ เอา ไงยังไงแหลมมาอย่างนี้โอ้ไม่เอานะ โอ้ skill ทักทายไปนะฮะ ยังไม่มีใครกล้าออกมา ยังไงฮะ rune เกิดขึ้นจะมีศึกตรง rune ไหมไม่มีนะเอา วาเดนโอ้โหเอามาเก็บ rune ก็เกือบตายนะ เอา <laughs> เดินไปยิงหวานนะโอ้โหเอายังไงเอาโดน ulti ของกบนะ เอาสวิเบตฉับแล้วมิลลี่ยิงไปโดนโคนอสคุมโดมนะ3 ตัวนี้จังหวะนี้สวยมากนะ ยังไงครับโคนอสเรายังเอาต่อยังได้อยู่แล้วกับวาเดนยังไงจะได้ไหม ได้ไง โอ้โหเรียบร้อยไปครับโคนอสเรา
A freaking machine!
โดดหนีไปได้นะวาเดนตายไปสเกลใกล้จะแดงนะเอาหวานมาปักเพื่อยิงเอาวัติไปแล้วโดนสเกลไหม โดนนะครับแต่โอ้โหวิ่งไปไกลเหลือเกินครับโอ้โหจังหวะนี้ตามไหมครับ ตาโอ๊ตยิงต่อนะฮะ เอาแล้วครับโคนอสวินวอล์กมาไม่รู้แล้วตามด้วยกบขึงไว้นะครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่มีใครมาช่วยเลยนะฮะนี่ครับเข้ากล้าเข้ามาเลยเนี่ย
เป็นไรครับอย่างน้อยได้ตัวหนึ่งก็ยังดี
อ๋อเอาได้ไหมครับ
ได้ครับ
สเกลนะฮะเมื่อกี้นี้อ๋อได้สเกลไปนะ การแลกชีวิตของตัวเองไปนะฮะ อ๋อตอนนี้ฮะ เอา ยังไงเพื่อนเรียโอ้โห ต่อเฉยๆเนี่ย ด้านของสวิปเบกตอนนี้
ดับไฟแล้วครับ
อ๋อดับไฟแล้วนะฮะโอ้โห ตอนนี้ก็จะออกคอน เป็นการใครนกตายแล้วเงียบเลยนะฮะ แบบเนียนไปเลยนะไม่มีใครรู้นะว่าใครทำนกตายนะตอนนี้ ทางด้านของทีรี่
เมื่อครับ
อ๋อ เอา ด้านของบูแหวนโดนกบคืนไปแล้วโอพีแล้วเก็บไปครับเขาเรียกว่าแลกกันนะคนละตัวนะ เอายิงไป ยิงคีบไปยิงคีบไปแล้วตอนนี้เอาสวิเบตปั่นไปปั่นอะไรตอนนี้โอ้โหด็อกเตอร์ สไลด์ไปแล้วให้สวิเบตปั่นนะแล้วก็สไลด์ออกมานะเอาไปเลยเก็บไปถึง2เลยนะครับโอ้โห3เลยนะครับโอ้โห
โคตรจริง
นี่มันจะเกิดหรือเปล่านั่นโซเลียเรา เอาเจาะไป ยังไงครับ ท่าหนึ่งครับเขาเรียกว่าทักทายนะครับทักทายนี่หนีไปนะ เอาโคนอสอยู่ตรงนู้นนะ ตีหวานติดหวานครับ อ๋อตีครับ ไล่ไป เป็น ตอดอีกแล้วนะฮะทางด้านกบเรา มูลเรายังไงมูลเราจะเอาครับ เทลี่เรามาจ้องครับจะยิงตัวไหนดีว่า อ้าวจะยิงไหมฮะ เอายิงอันติเลยครับโอ้โห เอาโหอันติเลยครับอย่างนี้วิ่งยาวครับติไปเล่นๆนะฮะ3 วินะครับ แล้วก็จะโชว์ว่ามานากูเยอะว่างั้นนะฮะ
จริงๆก็ไม่มีนะครับ
อ๋อ เอาแหลมมาอย่างนี้ยังไงสเกลซูม เรียบร้อยครับ เกือบตายนะเอ้าโคนอส โดดมาใส่ไหมยังไงโดดมาอย่างนี้โดดมาอย่างนี้ก็ตายสิครับ โอ้โห
โอ้ไม่รู้จัก
เข้ามาในดงครับเข้ามาในดงตีนนะฮะนี่นะฮะทางหน้าสเกลนะได้อันติคืนใช่ไหมฮะ
ตบกูยังลูก
อันติคืนคุณนะทีเอลี่นะฮะเพราะว่าติ โหอันนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะ ด้านของกบไดเฮดนะฮะจะบุกขึ้นมาไหมฮะยังเดินอยู่ นี่ฮะบุกขึ้นมาโอ้จะแหลมขึ้นมาหล่อๆนะ คนน้อยเราก็รอจะได้อันติอยู่ใช่คงเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวยังไม่มีใครค่าเข้านะตอนนี้ด้านสกอร์32ไอ้33 30เดต่อ23นะฮะ ตอนนี้สกอร์ของด้านดีลี่ดำอยู่เอ้าโคเพชรเข้าไปอย่างนั้นก็โดนสเกลซูมแล้ว เรียบร้อยครับ ทีนี้สาดไป ได้ไปถึง2นะครับโอ้โหเอาโคนอสคุมโดมแล้วนะฮะตอนนี้เอาอันติไปเลยฮะ แล้วยังไงเก็บ damage ได้โอ้โหดังเตอร์ลาดไปนะฮะเอาทวิเบตฉับเลยนะตอนนี้ ติดคลิปยังไง ติดคลิปเอาโดนดูดอีกนะฮะ เสร็จไหมเรียบร้อยครับเสร็จบูทแหวกไปนะฮะ โดนกบโดนเสกครับบูทแหวกเราโอ้โหกระโดดหนีไปได้แล้วก็สเกลเสร็จทีรี่ไปนะฮะ โอ้โห ทีรี่เก็บไปถึง3เลยนะฮะตอนนี้ แล้วก็เดินกลับบ้านนะฮะ อันนี้จะเอากี่ตัวดีครับทีรี่ฮะ
อิ่มเลยครับอย่างนี้
อ๋ออิ่มเลยนะครับ โอเคเราจะรอดูนะฮะว่ามันจะอิ่มได้หรือเปล่านะฮะ
ถ้าเกิดของไม่ HON แล้วก่อนนะครับ
อ๋อ
จะจัดให้มันๆเลยครับ
โอเคเรามาดูด้านในทีรี่กันนะ มูลเราก็ครึ่งหลอดแล้วแต่ยังไม่กลับบ้านนะยังไง
ทำตัวหน้าเด้าครับ
รอเหมือนเราจะและล้าใครหรือเปล่าอ้าวตอดมาอีกแล้วทางด้านกบเรา
ต่อเลย
เอายังไงโคนอสโดดมาอย่างนี้ต้องอันติแน่ๆฮะ ยังไงครับไม่อันติด้วยครับยังเดินตีเนลี่อยู่ฮะ โอ้โหเดินมาโดนบูทแบกยิงหนืดเข้าไปนะแล้ว โอ้โหเก็บไปแล้วถึง2เลยวาเดนเก็บไปนะ เอาทีรี่สาดมั่วนะครับก็จะโดนสเกลหรือเปล่า มั่วก็ไม่รู้โดนหรือเปล่านะฮะ ด้านของโอเพเลียนี่น่าจะเกิดแล้วนะฮะ
เดี๋ยวว่าเขาต้องเดินอ้อมหน่อย
อ๋อต้องเดินถึงว่าคุณเดินอะไรของคุณเนี่ย
Aye, I'm going.
ระแวงสเกลนี่เองเนี่ย อ๋อ
When you need to get the job done.
คาสเกาอะ ต้องวาด
เราซื้อนกกันเกิดขึ้นครับหลายตัวมากครับเพราะว่าส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ แบบว่างอนครับต่างคนต่างงอนนะครับ มึงซื้อนกแล้วไม่แชร์ให้กูหรอกูซื้อเองก็ได้นะฮะ ยิงไปครับโอ้โหตอดเล่นๆนะครับ มาเล่นตอดไปโอ้โหด้านนี้ก็ตอดไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะ เนี่ยโอเวเลียเราก็ตอดไปเหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะ เอายังไงครับ นี่เราตอดอย่างเดียวครับโอ้โหข้างนี้เราเหมือนจะตอดอย่างเดียวนะ ดูแต่เอามูลเราไม่กล้าแหลมออกมานะ น่าจะรอโคนอสที่เต็มหรือเปล่านะ ตอนนี้ครับมืดครับโอ้ดูครับไม่มีนะตรงนี้นะ อ๋อตีหวานแล้วมูลตอนนี้เรียบร้อยครับเฮลี่ใช้ skill หนึ่งใบโอ้โหยิงไล่ฮะ โอ้โหไม่ตายนะ ไม่ตายหรือไม่โดนก็ไม่รู้นะฮะเอามูลเรา ulti ไหมไม่ ulti ฮะ ดูเหมือนละมูลเราจะใช้ ulti หรือมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลยตอนนี้ โอ้โหไอ เหมือนว่าจะไม่กล้าเอา ซูมเทลี่เข้าแล้วยังไงมูลโอ้โห ตอนนี้เอา ulti กลับครับโอ้โห ไม่ยอมกันเลยทีเดียวฮะ โอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมเอายังไงครับวาเดนเก็บไปครับกบครับเข้ามาเอาโคนอสโดดเข้ามาแล้ว ulti ครับ โอ้โหอย่างนี้ก็เข้าทางเฮลี่นี่ครับโอ้โหเอาสวิเบตฉับครับ แล้วโดดแล้วปั่นหนีครับไม่รอดครับนี่เฮลี่ไปได้ฮะ
Getting me scun up with this here.
Aye, aye, I'm gonna. No matter the times you press that, it will gonna work, you numpty.
เรามาดูสกอร์ตอนนี้ครับ 26-44 แล้วนะฮะ ทางด้านของอาทีลี่เก็บไป 11 ตาย 2เกิดขึ้น ครับ
To get the job done.
การ หยามมันเกิดขึ้นเนี้ย
Solid work.
แล้วปักหวานอะไรกันเต็มไปหมดเลยฮะตอนนี้
Scunner with this here.
เพื่อมาดูสเกล นี่เองเนี่ย
A short donut, that is.
สเกลเราก็ตอนนี้ยังไม่ขึ้นป้อมกันนะ
Scunner with this here.
เอาบูทแบ็กกระโดดเข้าไปเก็บบูน ฟีนไปได้นะ
Quit your havering.
ตอนนี้เรายัง
Get me scunnered with this here.
เอา โดนซูมไปเต็มๆกับบูทแบ็ก
You're
เอา
bound as a gutty's ass.
โอ้โหหน้าทีรี่แก้แค้นให้ฮะอันติใส่ไปเลยนะแล้ววิ่งมายังไงครับโอ้โห
แบบเนี้ย
เรียบร้อยครับ
กูจะแทงให้มิดเลย
เก็บไป
โอ้ไม่รู้จัก
ได้นะครับทางด้านนาทีรี่เรา
ตบกูยังลูก
That is.
แล้วด็อกเตอร์ยังไง
Me scunnered with this here.
ด็อกเตอร์เข้าไป โดน ถึงครับแล้วทีรี่ยิงช่วยหรือเปล่า ยังไงได้ไปฮะโอ้โหบูทแบกได้ไปเนี่ย เกือบจะตายเหมือนกันโคนอสโดดมา
Aye, aye, I'm going.
แล้วยังไงครับอันติไหมโอ้โหอันติไปครับ
โอ้ไม่รู้จัก
3 4เอาติดกันหมดเลยฮะแล้วโคนอสไปไหนแล้วฮะน่ะ
ตบกูยังลูก
ตายเลยฮะ
พี่บอกตรงๆ
ล่วงไปแล้วครับสวิตเบดก็โดนเก็บไปนะฮะ
เด็กๆไปน้อง
Get me scunnered with this here.
โอ้โห ทางด้านของวูดแวกยัวนะฮะยัวฮะ เอาละฮะตอนนี้ครับ ทีนี้เราได้ของนะครับผมตอนนี้ จะเอาไป
Odds your wish.
มาแนะนำเลยฮะแนะนำไอเทมมาไหมฮะ
ครับถ้าเกิดเล่นแบบนี้สายนี้
อ๋อโอเคนะฮะ
เป็นสาย
You can be about your arse someday.
damage โดยตรง
เอายังไงโอ้โหล่วงไปได้เนี่ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สวิตเบดปั่นหนีครับจะรอดไหม
กูจะแทงให้มิดเลย โอ้ไม่รู้จัก
โอ้โหตามกัน
ตบกูยังลูก
ให้ฝักเอา โคนอสโดดมาเพื่อจะช่วยครับสวิตเบดแต่ก็ตายเองนะครับโอ้โห โอเวเลียเก็บไปนะฮะ โอ้โหมีการ HON เกิดขึ้นแล้ว
Quit your havering.
เรียบร้อยฮะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ได้เกิดการ HON เกิดขึ้นครับ จบครับแป๊บหนึ่งดิ